พี่ทับทิมน้องเปเป้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้ว อ้าวล้ม <laughs> วันนี้เราพักกันที่ บ้านแก่งเสี้ยนรีสอร์ทกาญจนบุรี เดี๋ยวเราขนของเข้าที่พักก่อนนะครับ เอาอะไรอ่ะ จะถือรถเองเหรอ เดี๋ยวพ่อยกให้ เอาไปเข้าที่พักกัน เป้ถือของตัวเองเลยเหรอลูก ไปเลย เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ถือไหวเปล่าไม่ต้องรีบ ไปเลยตามแม่ไปเลย เด็กน้อยเปเป้ถือของเองด้วย ว้าว หลังใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยจูน นะ เข้าไปเลย ว้าวว้าว
เลื่อนนอนเตียงไหม
โอเคอยู่นะเนี่ย 3 คน 4 คนพ่อแม่ลูกนอนได้สบายเลย
เดี๋ยวขอชี้ก่อน
ไหน ดูในที่พัก เอ้ย ดูในห้องน้ำหน่อย ในห้องน้ำ เดี๋ยวพี่ทับทิมเข้าห้องน้ำก่อนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่ทับทิมเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไป
ตอนนี้
กำลังจะไปเล่นน้ำกัน
นี่ค่ะสระว่ายน้ำอยู่ใกล้กับ
ใช
บ้านเราเลย
่ จูงน้องไปด้วยลูก เดี๋ยวพ่อปิดเอง
ไม่ต้องปิดเยอะก็ได้
ไป
ใช่ ไปเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวไปเป๊ะใส่ที่ก่อนนะ โอเค อะไร
จับน้องดีๆนะ
ได้ยังไม่ต้องถอด
ไป
ไปเดินขึ้นไปเลย
ครับ ระวังล้มครับ โอเค
แต่ตอนนี้น้องเปเป้ขอใส่ชูชีพ
นี่ เปเป้เล่นสระว่ายน้ำก่อนนะ
ใส่ชูชีพ
พี่ทีมใส่ชุดให้น้อง
เอารถวางไว้ก่อน ใส่ชีพ เอามือเข้าแค่ข้างเดียว เอาเข้าแค่ข้างเดียว
ได้ป่ะเดี๋ยวพ่อใส่ให้เดี๋ยวใส่ชูชีพให้เปเป้ก่อนนะครับ ล้างตัวก่อนลงสระ
เอาล้างตัว
ทำให้น้องเลยลูกสอนน้องเลย
หมุน โอเค
เสร็จแล้ว
เอาไปล้วน
มา ของเปเป้ลงสระเด็ก
ไม่ใช่สระเด็ก
ลึกไหม
ลึกอยู่เอ้ยลึกยืนถึง
หนูไม่เหยียบมานี่ก่อน
เอ้ยแต่ ไม่ใช่ลึก
เล่นน้ำแล้วเปเป้ลงน้ำแล้ว
ไม่ลึก
พี่ทีมอยู่นู่นไปหาพี่ทีมกัน ไป
ค่ะลึกมากเลยค่ะ
พี่ทีมยืนถึงไหมคะ
ไม่ถึงค่ะ
จริงเหรอ นี่พ่อจับไปหาพี่ทีมกัน
ดูนะ นี่ดูกันนะ
ยิ้มนะยิ้ม
พ่อดู
ขา
ลึกไม่ค่อยเยอะ
เหรอ
แต่รถจมน้ำอ่ะรถยืนถึง
เหรอ
ลึกไม่ถึงแต่รถก็ยืนไม่ถึง
เดี๋ยวพวกเราเล่นน้ำก่อนนะ
เด้นะ
ครับ เล่นอะไร
เปิดประตูแล้วก็เล่นเลย
อ๋อ สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับเปเป้สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
สนุกเปเป้ชอบพี่ทิพย์ก็ชอบ
สนุก อ่ะขึ้นมา อ่ะขึ้นมา
เป็นทริปมากาญจนบุรีแบบไม่ได้ตั้งใจ
อ่า
เพราะหาที่พักที่ติดทะเลไม่ได้เลย
เลยต้องเปลี่ยนจากจัน
เลยต้องเปลี่ยนแผนมาการ
มาการแทน
กระโดดเลยเปเป้
กระโดดมา
แม่
หนึ่งสอง แม่รับอยู่หนึ่ง หนึ่งสอง
อุ้ยแผล แม่ปล่อย
อย่า
แม่ปล่อยน้องเป๊ะ พ่อแม่บอกว่าเดี๋ยว อีกแป๊บนึงแม่จะมาเล่น เดี๋ยวแม่บอกว่าแป๊บนึงแม่มา
นี่พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ อืม ขึ้นเดินเดินเดิน
เดี๋ยวพ่อลองเดินไปดูตรงนู้นได้เปล่า
ได้
ตอนนี้
มา
พ่อตอนนี้ดูนะ ตอนนั้นเราจะมาในมันนี้แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างลึกอยู่ค่ะ แล้วสะพานก็พลาดแล้วนะ
บายบายกล้องบายบาย
ได้แบบเนี้ย สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลัง จะเช็คเอาท์ออกจากที่นี่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปพักที่ใหม่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะไปพัก ที่ใหม่
ชื่ออะไรคะที่เราจะไปพักใหม่ โรยัลไนน์
เลยเรื่องนาน
อยู่ใกล้ๆกัน ทับทิมเคยไปมาแล้วตอน2 ขวบ รอบนี้เลยพาทับทิมไปรื้อฟื้นความทรงจำหน่อย
น้องเปเป้ยังไม่เคย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปถึงที่ใหม่แล้วเราถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อยเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ